หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมนะครับ ได้ให้โอวาทธรรมคำสอนเอาไว้ว่า หนึ่ง ปากอย่าไว ใจอย่าเบา เรื่องเก่าอย่ารื้อฟื้น เรื่องอื่นอย่าไปคิด กิจที่ชอบให้รีบทำ สอง ทำดีแล้วได้ดี ไม่ได้แปลว่าทำดีแล้วรวยนะครับ แต่แปลว่าทำดีแล้วมีความสุข มีชีวิตร่มเย็น ไม่เดือดร้อนตนเองและผู้อื่นครับ สาม ความสุขนั้นไม่เที่ยงฉันใด ความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปฉันนั้นครับ สี่ ใครตั้งใจทำดีอย่าไปกังวลเรื่องปากคนนะครับ เพราะต่อให้เราดีขนาดไหน หากไม่ถูกกิเลสเขา เขาก็ไม่ชอบและไม่เข้าใจ ดีชั่วไม่ได้อยู่ที่เขาว่าเรา แต่อยู่ที่ตัวเราเองทั้งหมดครับ ห้า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าเราอยากหมดเวรหมดกรรม อย่าไปสร้างกรรมต่อไปอีกเลยนะครับ ใช้หนี้เขาไปครับ หมดแน่ๆ หก บางคนเวลาจะตายขึ้นมาถึงจะได้เข้าวัด เวลาดีๆ ตาดีหูดีไม่เอา ปากดีไม่เคยรับศีล หูดีไม่เคยฟังเทศน์ มือดีไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระ พอเวลาเป็นอาพาธขึ้นมา แล้วมันจะไหว้พระได้ไหม เจ็ด คนดีไปอยู่กับคนชั่วไม่ได้หรอก และคนชั่วนะครับ ก็ไม่สามารถไปอยู่กับคนดีเขาได้ ไม่ต้องไปไล่นะครับ เดี๋ยวมันเคลื่อนย้ายของมันเอง และแปด ถ้าใครเคารพบูชาพระในบ้าน เคารพพ่อ เคารพแม่ ซึ่งเป็นพระผู้ประเสริฐ เป็นพระอรหันต์ในบ้าน ใครทำอย่างนี้ได้ รับรองรวยมหาศาลครับ